งาน
นักศึกษาตื่นตัวและพร้อมๆกับตั้งคำถามนะคะว่าจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่จะต้องจัดสอบ U-NET ทั้งๆที่มีการวัดคุณภาพทางการศึกษาหลายๆแบบอยู่แล้ว และหลังจากที่มีการประกาศว่าจะมีการจัดทดสอบผลการศึกษาแบบ U-NET ก็เริ่มมีนักศึกษารณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่าไม่เห็นด้วยกับการจัดสอบระบบนี้ ขณะนี้มีผู้มาลงชื่อแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนค่ะ ติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
แม้นักศึกษาคนนี้เชื่อว่า U-NET จะช่วยวัดมาตรฐานความรู้บางส่วนของนักศึกษาที่สั่งสมความรู้มา สี่ ปี แต่เขาก็เชื่อว่าผลการวัดความรู้ยังไม่สามารถการันตีคุณภาพการทำงานในอนาคต เมื่อหลักสูตรการเรียนการสอนของแต่ละสถาบันแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ไม่เชื่อเท่าไหร่นักนะคะว่าการสอบในครั้งนี้จะเป็นการตอบโจทย์หรือการแก้ไขปัญหาจริงเมื่อเราไปเผชิญกับการทำงานในสภาพแวดล้อมจริงๆค่ะ
คิดว่ามันมีข้อดีในการสอบบ้างไหม
ข้อดีก็อาจจะมีนะคะตรงที่ว่าในหลายๆมหาลัยนั้นจะได้วัดความรู้ที่เป็นพื้นฐานที่มีมาตรฐานเดียวกันค่ะ
เกือบหนึ่งสัปดาห์ที่มีข่าวให้นักศึกษาชั้นปีสุดท้ายเตรียมสอบวัดความรู้ด้วยข้อสอบกลางทั้งสี่วิชา ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ มีการตั้งแฟนเพจต่อต้านการสอบ U-NET จากสทศ แฟนเพจนี้มีผู้ติดตามและร่วมแสดงความคิดเห็นไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คน นอกจากนั้นยังมีแถลงการจากองค์การนักศึกษาหลายสถาบันร่วมคัดค้านการสอบ U-NET แถลงการบางฉบับระบุเหตุผลว่าสทศยังไม่มีการสำรวจผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับหลายฝ่าย ขณะที่บางฉบับไม่ยอมรับมาตรฐานข้อสอบและการจัดสอบที่ผ่านมาของสทศ
ผมว่าไม่อะครับเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยคือเขาโตมาในอีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่เป็นการท่องจำแต่เหมือนรุ่นผมนะครับอาจจะเป็นรุ่นที่มีการคิดวิเคราะห์มากขึ้นแล้วกรอบที่เขาเอามาใช้เขาไม่ได้มองในมุมมองของเด็กเขามองในมุมมองของผู้บริหารมากกว่าผู้แบบ ผู้ที่มาแบบเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับที่เขาจะเอามาตัดสินเด็กในยุคนี้ครับมันควรจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมากกว่าที่จะเอาอะไรแบบ ตอบมา คุมเอาไว้
ที่เว็บไซต์ change dot org ถูกใช้เป็นพื้นที่รวบรวมรายชื่อสำหรับผู้ที่ต้องการยกเลิกการสอบ U-NET การรณรงค์นี้ต้องการ ห้าหมื่น รายชื่อ ล่าสุดมีผู้ร่วมลงชื่อคัดค้านแล้วกว่า สี่หมื่นหกพัน คน เนื้อหาการรณรงค์ระบุว่าการสอบ U-NET ไม่สามารถวัดมาตรฐานของนักศึกษาได้จริง และอาจทำให้นักศึกษาให้ความสำคัญกับการสอบเพียงอย่างเดียว
ทุกวันนี้อย่างเราเราเรียนแล้วเรียนเพื่อสอบเพื่อสอบเพื่อสอบ มันก็อาจจะเครียดได้ แต่ว่าถ้าเรียนแล้วถามว่าเรานำไปใช้ได้มากแค่ไหนในชีวิตในการทำงานเนี้ยอาจจะเป็นข้อดีกว่า แต่ถ้าเรียนแล้วเพื่อวัดสอบทุกคนต้องสอบต้องสอบต้องสอบก็อาจจะทำให้ให้เครียดได้ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่เกิดผลเลยในการในการทำงานในอนาคตนะฮะ
ขณะที่บางกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ตั้งข้อสังเกตถึงข้อดีของการสอบ U-NET ว่าอาจเป็นการกระตุ้นนักศึกษาให้เตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานในอนาคต และบางส่วนเห็นด้วยกับการสอบ โดยเฉพาะบางสาขาวิชาที่ไม่มีสภาวิชาชีพตรวจสอบมาตรฐาน อุรชัยสอนแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน
เป็นนักเรียนไทยในยุคนี้ต้องผ่านการทดสอบหลายๆระบบนะคะตั้งแต่ประถมถึงชั้นมัธยมไม่ว่าจะเป็น O-NET แกด แพท รวมถึงล่าสุดที่กำลังเป็นข้อถกเถียงก็คือ U-NET ค่ะ มาดู O-NET กันก่อนนะคะ O-NET ก็คือ Ordinary National Education Test หรือการทดสอบการศึกษาแห่งชาติสอบวัดความรู้รวบของนักเรียนป สาม ป หก ม สาม และม หก เพื่อวัดผลการศึกษาของตัวนักเรียนและโรงเรียนค่ะโดยสทศเป็นผู้จัดสอบในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี แกด แพท ก็คือ General Aptitude Test หรือแบบทดสอบความถนัดทั่วไปที่สทศจัดสอบเพื่อวัดศักยภาพด้านการอ่านการเขียนการคิดวิเคราะห์แก้โจทย์ปัญหาและภาษาอังกฤษ แพท ก็คือ Professional and Academic Aptitude Test หรือแบบทดสอบความถนัดทางวิชาการและวิชาชีพแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทนะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องสอบให้ครบทุกวิชา นักเรียนม หก หรือเทียบเท่าหรือสูงกว่าม หก ขึ้นไปจะนำผลสอบ แกด แพท ยื่นเพื่อคัดเลือกเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาทั้งระบบ Admission และรับตรง ระบบ Admission จะใช้คะแนนสี่ส่วนรวมกันก็คือ O-NET แกด แพท จี แพค หรือเกรดเฉลี่ยชั้นมัธยมปลายค่ะระบบรับตรงใช้คะแนนจากข้อสอบสถาบันอุดมศึกษานั้นๆรวมกับ แกด แพท เท่านั้น U-NET หรือ University National Education Test ก็คือการทดสอบทางการศึกษาอุดมศึกษาระดับชาติเพื่อประเมินมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติหรือ ที คิว เอฟ และวัดคุณภาพของสถาบันการศึกษานั้นๆ การสอบ U-NET จะเริ่มนำร่องนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายที่สมัครใจสอบปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในอนาคต สทศ จะดำเนินการจัดสอบในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกต่อไปค่ะ